สวัสดีเพื่อนมนุษย์มดวันนี้เราจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวในตำนานขายมานานกว่า 49 ปี นั่นก็คือร้านเจ๊น้องก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงข้างโรงเรียนสลีดิเดชและนี่คือเจ๊สาวรุ่นสะใภ้ที่สืบทอดทายาทมาในรุ่นที่2เราก็กินมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่จนเด็กจนโตจนแก่แล้ววัตถุดิบสดสะอาดใหม่ก๋วยเตี๋ยวรสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลงอร่อยเหมือนเดิมนี่นะคะ
มันมีหลายอันนะคะ เดี๋ยวเนี้ยกินปูในจานเยอะ แม่อยู่ก่อน เขา
ของแม่เรานั่นเอง เส้นเล็กหมูเลียง เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ
นี่นะคะเจ๊สาวนะคะรุ่น2ค่ะ ขายมาตั้งแต่ปีอะไรนะคะ 2500
518อันนั้นน่ะรุ่นย่าถ้ารุ่นสองก็พศ2530
อันนั้น อ๋อ 2530อันนี้รุ่นลูกใช่ไหมคะคนนี้
ใช่ นี่รุ่นหลาน
แอบถ่ายหันหลัง มีถึงรุ่นหลานเลยนะคะก็อันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวหลายอย่างนะคะมีเนื้อด้วย
เป็นหมู
เนื้อหมูนี่หมูเลียง
จะ
แล้วก็มีน้ำนี่น้ำ
เป็นลงแขก น้ำซุป
นี่น้ำซุป
เป็นเลี้ยว
เร็วหอม
เลี้ยวหอมใช่
แล้วขายทุกวันไม่มีวันหยุดใช่ไหมคะ
ขาย
ยกเว้นว่าแบบจะหยุดไปไหนกันเนาะตอนนี้
ใช่ มีธุระก็จะไป
แล้วขายตั้งแต่ช่วงกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
8 โมงเช้าถึง3 โมงครึ่งค่ะ
8 โมงเช้าถึง3 โมงครึ่งนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวป้าน้องกันนะคะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสลีเดชด้านข้างนะคะ
ธกส
เยื้องๆกับธนาคารธกส.นี่
และนี่คือบรรยากาศภายในร้านจะนั่งตรงไหนก็เลือกนั่งได้เลยค่ะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่พักกลางวันนะคะคนก็เลยน้อยค่ะถ้าพักกลางวันไม่มีที่นั่งนี่ขนมนมเนยใหม่ๆทั้งนั้นนะคะมีคนมาส่งแล้วเราก็มาเริ่มบรรเลงในการกินค่ะการกินก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงของเรานะคะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวทุกร้านจะรู้จักเราแล้วจะไปรีวิวทุกร้านค่ะแล้วแปลกนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงทำไมชอบชื่อป้าน้องกันจังป้าน้องริมน้ำป้าน้องสลีดีเดชนี่ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนนะคะก็จะมีอีกหลายน้องเลยค่ะก็ไม่รู้ว่ามีน้องไหนบ้างนะคะถ้าเกิดอยู่ท่าใหม่ก็หลายเจ้าเหมือนกันนะคะนี่ค่ะก็เป็นของโปรดของเราต้องกินกับข้าวนะคะถึงจะฟินค่ะน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงต้องเอามากินกับข้าว นี่นะคะถ้าเกิดใครสนใจมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้
มีร้านน้ำอร่อยอร่อยด้วยนะคะ เจ๊สาวบอกหน่อยบอกลูกค้าหน่อยว่าอย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊สาวนะคะ
อย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊สาวนะคะเดี๋ยวเจ๊สาวทำไม่ทัน
ค่ะ <laughs> ให้ขายดีเลยทำไม่ทันเลย
อย่าลืมไปกินกันนะเพื่อนๆจบ